ไอ้นี่ภายในเนี่ยจะบอกถึงเรื่องราวว่าบ้านเทียนสือเนี่ยท่านมาจากไหน วันนี้เราจะมาท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมแล้วก็สุขภาพนะครับ สถานที่ที่สำคัญในเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดระนองที่มีชื่อเสียงในเขตเมืองนั่นก็คือบ้านเทียนสือ บ้านเทียนสือคือบ้าน100 ปีนะครับ เทียนสือแปลว่าบ้านฟ้าประทาน ใครมาที่นี่เนี่ยเขาก็จะต้องมาสักการะเหล่าเจ้าที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมในบริเวณบ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องมาเป็นที่หนึ่งสำหรับบ้านนี้ บ้านฟ้าประทานเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าใครได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มากราบขอพรที่บ้านเทียนสือเนี่ยก็เชื่อว่าฟ้าจะประทานในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ อาจารย์เอมี่เนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเยียนบ้านนี้อยู่หลายปีมากแล้วนะครับ ตั้งแต่บ้านยังไม่เปิดจนบ้านเปิดจนวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้สวยงามมากนะครับ ที่หิ้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นหิ้งโบราณศักดิ์สิทธิ์นะครับของตระกูลบ้านเทียนสือนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเหล่าเจ้า เหล่าเจ้าก็เป็นว่าเป็นที่รวมของเทพแล้วก็พระที่อยู่บนสวงสวรรค์ เป็นแท่นสถิตบูชาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาเมืองระนองเนี่ยห้ามพลาดนะครับ บ้านเทียนสือ นอกจากคุณได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม ความเชื่อในสมัยโบราณเกี่ยวกับเรื่องบาบ่าย่าหยาแล้วเนี่ยคุณจะได้รับรู้ถึงอารยธรรมของชาวระนองโบราณว่าเขามีความเป็นมาเป็นยังไง และที่สำคัญบ้านนี้เนี่ยมีของว่างไว้ให้คุณชิม เดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปเราจะไปชิมอะไรกันในบ้านหลังนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาสถานที่สักการะนะครับในบ้านเทียนสืออีกสถานที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หิ้งบรรพชนจีนนะครับ คนจีนมีความเชื่อในบรรพชนจีนว่าเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาลูกหลานนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนในสมัยโบราณ ถ้าใครเคยดูเรื่องหนังจีนอย่างขุนศึกตระกูลหยางเห็นไหมเขาก็จะมีป้ายบรรพชนวางเรียงราย แล้วก็เป็นเทพประจำตระกูล เขาก็จะเรียกว่าเทพเหล่าเจ้านะเหล่าเจ้าก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบรรพชนจีนหรือเป็นเทพจีนที่สำเร็จเป็นเซียนขึ้นบนสวรรค์นะครับเขาเชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย เกิน100 ปีไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีป้ายดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วก็มีลูกหลานสืบต่อกันมาหลายๆชั่วอายุคนเนี่ยเขาถือว่าบรรพชนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นเทพที่สามารถปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองลูกหลาน แล้วก็ทำให้มีทายาทสืบทอดบรรพชนสืบมาที่นี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับบรรพชนนะครับ อันนี้จะเป็นพ่อแม่แล้วก็นี่นะครับ เจ้าบ้านก็คือท่านเทียนสือนะครับ ท่านเทียนสือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้องนะ คืออยากจะบอกว่าความพิสดารของบ้านหลังนี้มีนะ เดี๋ยวเราเรียนเชิญเจ้าของบ้านมาหน่อยละกันเนาะ เดี๋ยวเราเรียนเชิญเจ้าของบ้านมาว่าเจ้าของบ้านเขาจะพูดอะไรกับเราบ้าง อันนี้ก็คือโกสุขนะครับ โกสุขสวัสดีครับเนาะ
ครับสวัสดีฮะ
คืออาจารย์เอมี่อยากจะบอกว่า คือมาทุกครั้งเนี่ยจะต้องมากราบสักการะ เห็นบอกว่าป้ายบรรพชนเนี่ยมีสารลับอยู่ข้างในด้วยเหรอครับ
ครับผม
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวต้องรบกวนท่านให้โกสุ
ครับ
อัญเชิญป้ายท่านเทียนสือมาดูเนาะ
ครับ ของพวกนี้นะเป็นของศักดิ์สิทธิ์เราก็จะไม่ค่อยได้ที่มาให้คนนอกได้สัมผัสมากมายนะ บ่อยนะไม่นี้นะจะเป็นลายเมื่อเป็นร้อยร้อยปีแกะนี่ลายน้ำนี่ต่างๆละเอียดมากเลยครับแล้วข้างในพวกนี้มันจะถอดได้นะมัน
กิเลนเนี่ยขอบอกว่า
กิเลน
เป็นสัญลักษณ์ของขุนนางจีนที่มีความยุติธรรม
ครับนะกิเลน
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านเทียนสือตระกูลบรรพชนท่านเนี่ยต้องเคยเป็นขุนนางมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัญลักษณ์กิเลน
นะ
อันนี้คือชิ้นแรกถอดได้ คนจีนเนี่ยถ้าดูหนังจีนเนี่ยชอบมีสารลับเยอะ
ใช่ฮะ
แม้แต่ป้ายบรรพชนยังมีสารลับเลยนะเธอขอบอก นี่ ไอ้นี่ภายในเนี่ยจะบอกถึงเรื่องราวว่าบ้านเทียนสือเนี่ยท่านมาจากไหน
นะ ใช่ครับ
ปีอะไร
ใช่ครับ
มายังไงทำอะไรที่ไหน
มีพี่น้องพ่อแม่ชื่ออะไรต่างๆนะเยอะมันจะเป็นเหมือนกับหลักศิลาจารึกเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าเป็นลายพู่กันจีนที่หมึกจีนที่เป็นร้อยร้อยปี
นะเขาจะบอก
เหลือเชื่อมากเลยอัศจรรย์สวยงามมากเลยฮะบางตัวบวกตัวนี้ตัวนี้แล้วไปเจออะไรอีกหลายกิโลเมตรที่เขาฝังไว้มันก็จะมีบอกเลยนะไม่น่าเชื่อคล้ายๆลายแทงอะไรพวกนั้น
ปีที่37
ในสมัยกษัตริย์กวงสู้
ปีที่37กวางสู่กวาง
อ่าครับ
นะ ก็จะบอกถึงเรื่องราวว่ามีอะไรมาจากไหนนะครับ
ใช่ครับ
ใครได้ติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าบ้านที่สือพิเสน่ห์มาก
อ่า
อันนี้คือป้ายบรรพชนก็คือป้ายชื่อท่าน
อ่าพี่น้อง
แต่ข้างหลังเนี่ย เขาจะเขียนสารไว้เลยว่าเทียนสือเนี่ยมาจากไหน คือมันเป็น2ชั้นไงป้ายอื่นถอดไม่ได้นะ
อ่า อ่าใช่
แต่อันนี้ถอดได้
ใช่ครับไม่น่าเชื่อเลยนะผมเองเกิดที่นี่โตที่นี่ไม่ทราบเลยว่าเนี่ยถอดได้จนกระทั่งมีสินแสมาคนหนึ่งเขามาหาเองที่บ้านเลยแหละแล้วเขาก็มาแนะนำบอกในนี้ที่ว่าดีๆแล้วมันจะถอดได้ออกมาดูโอ้ไม่น่าเชื่อนะทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็ลงไปเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยบอกว่า
เห็นไหม ของอันนี้มีของดีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขุนนางผู้จงรักภักดีมักจะมีสัญลักษณ์เป็นกิเลน
ใช่
กิเลนเป็นสัตว์ในเทพนิยายของคนจีนที่คือสัญลักษณ์แห่งความคุณธรรม เพราะฉะนั้นแล้วนายเทียนสือเนี่ยสมัยก่อนก็คือต้องมีความยุติธรรมเที่ยงตรง
เที่ยงตรงซื่อสัตย์
แล้วก็ซื่อสัตย์ฉลาด เพราะฉะนั้นแล้วถึงมีสัญลักษณ์กิเลน
ครับผม
นะครับ อย่างที่เจ้าเมืองระนองนะครับเนาะท่านคอสูเจียงสุสานท่านนะที่เราไปมาเมื่อวานเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์กิเลนที่ฐานท่านนะครับที่ฮวงซุยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาที่บ้านเทียนสือก็จะมีสัญลักษณ์กิเลนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเมืองนี้คือเมืองแห่งความจงรักภักดีของขุนนางผู้ซื่อสัตย์นะครับ มาระนองนะครับชีพจรลงเซานะครับพลาดไม่ได้เดี๋ยวไปพาต่อไปกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์เอมี่อยากจะบอกว่า เป็นผู้มีพระคุณกับบ้านเทียนสือนะครับ นั่นคือท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ในอดีตนะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานชุมพรระนองนะครับ ผู้อำนวยการชื่อนะครับพี่วิริยาแก่นแก้วนะครับ หรือพี่วินะครับ พี่วิเนี่ยเป็นคนที่ให้กำเนิดจุดเริ่มต้นในการเปิดบ้านเทียนสือนะครับ พร้อมๆกับอาจารย์เอมี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าพี่วิเป็นตัวตั้งบุกเบิกมาพร้อมๆกับอาจารย์เอมี่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยได้มีทิศทางในการที่จะเปิดสู่สาธารณชน แล้วก็เป็นวิทยาทานการศึกษาในเรื่องบาบายะหยานะครับพี่วิเริ่มต้นเสร็จปุ๊บพี่วิก็บอกว่าให้อาจารย์เอมี่เนี่ยมาช่วยดูทิศทาง แล้วก็ในช่วยดูเรื่องว่าบ้านหลังนี้ควรจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นพี่วิริยาแก่นแก้วหรือพี่วิเนี่ยจะเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่จะทำให้บ้านเทียนสือได้เจริญมาถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาแล้วก็มาระลึกถึงนางสักครั้งและนางก็กลับไปอาจจะทำให้นางให้โชคเราก็ได้นางเป็นผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์และมีความมั่งคั่งของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคุณก็อาจจะได้รับความมั่งคั่งจากนางกลับไปเช่นกันครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงถึงเวลาการอาหารการกินอาหารว่างนะครับ การรับรองของบ้านเทียนสือ บ้านเทียนสือเนี่ยก่อนที่คุณเข้ามาก็ให้ไหว้เหล่าโจ้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ได้ชมอารยธรรมบ้านในทั่วๆรอบๆแล้วเนี่ยบ้านเทียนสือเนี่ยมีบริการนะครับ อาหารวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นนะครับของการสืบทอดเกี่ยวกับเรื่องบาบายะหยานั่นคือ บากุเต บากุเตเนี่ยเป็นอาหารนะครับพื้นเมืองนะครับของชาวปรณกันนะครับของชาวมาเลแล้วก็ขนมนะครับที่สื่อถึงอารยธรรมบาบายะหยานั่นคือขนมอังโกนะครับ คืออยากจะบอกว่าเป็นขนมรูปเต่าหมายถึงว่าการสืบทอดวัฒนธรรมนะครับของชาวบาบายะหยานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มี ปลาท่องโกเป็นแป้งนะครับ จิ้มกับนม คือแป้งที่นี่กรอบมากเลยนะ คืออยากจะบอกว่าอร่อยต้องลองชิม แล้วคุณจะรู้ว่ามันโอเคเลย อือหือ คือแล้วก็ ที่บ้านเทียนสือเนี่ย ถ้าคุณ ได้มาเที่ยว คุณโทรมาแจ้งล่วงหน้าปุ๊บเนี่ย บอกเขาว่าอยากกินอาหารนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมบาบายหยา ให้โทรเข้ามาสั่งก่อนล่วงหน้าได้เลยครับ ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าของบ้านนะครับโกศกก็จะเตรียมอาหารนะครับ ไว้รับรองท่าน บรรยากาศน่านั่งมากเลยนะครับ อยู่ในบ้านบาบายะหยานะครับนะต้องมานะครับ เมืองระนองต้องลองมาแล้วจะหลงรักนะครับ อังกูนะครับเป็นขนมโบราณนะครับของชาวบาบายะหยานะครับหรือชาวปราณกันข้างในเนี่ยก็จะเป็นไส้ถั่วหรือว่า ไส้หวานนะครับอันนี้สีแดงก็จะเป็นไส้หวานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาทานแล้วเนี่ยก็จะได้รับความหวานชื่นกลมเกลียวกลับไปมาเป็นขนมในการแต่งงานแล้วก็การไหว้เจ้าแล้วก็ความผูกพันทำให้ครอบครัวเนี่ย สนิทสนมแล้วก็เข้ามาเข้าใจซึ่งกันและกันลองดูนะครับขนมอังกูหากินยากแต่มีที่บ้านเทียนสือครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ i ทับ ithabb นะครับ tongnueasuk สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ